เอาละครับก็มาต่อกันเลยกับ Titanfall ภาค 2 mission ที่ 3 ในตอนที่มีชื่อว่า เลือดและสนิมเขรอะ ในระดับ Master
Pilot, the IMC will continue to search for us.
นักบิน
Our only chance of survival is to rendezvous with Major Anderson, 60 clicks from our current location.
IMC กำลังตามหา พวกเราอยู่ ทางเดียวที่เราจะรอด คือไปหาพันตรีแอนเดอร์สัน อีก 60 คลิก
We will have to improvise and adapt if we wish to survive.
จากตำแหน่งของ เรา เราต้องเริ่มสดเท่านั้นเราถึงจะเอาชีวิตรอดได้ เอาลอยสอยเลยอย่างนี้ มา บึ้มเข้าไป เด้มาเด้ ไม่ลอยเหรอไม่ลอยเหรอบึ้ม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  เอ้ยกูจะผ่านไหมเนี่ย อ๋อมิดตาย
Good training for you.
เอาสิตัว เดียวเหลือ
Won't help in the end, though.
สบายสบายเอาไม่ตาย ตายงี้เจอหมัดหน่อยไอ้ไม่โดน โอ้โห
Enemy Titan down.
พวกเราสังหารไปซะ Enemy Titan down เอ๊ะ โผล่มาอีกสอง ยิงเข้าไป เฮ้อ
Burst core ready.
บัสคอออนไลน์ท่าไม้ตายมันเองไปก่อนไปก่อน เอาสิ เฮ้ยตัวต่อข้างหลัง มิดสาย ยิงเข้าไป
Hostile Titan in sight. There ain't nowhere to run out.
มาเลย เฮ้ยมันยิงไม่ตายโอ้ยจะตาย
Warning, warning.
เฮีย เล่นหลายรอบแล้วนะ ตาย โอ้ยจะพังจะพังโอ้โหมันก็ไม่พัง
Burst core ready.
อ้อมอ้อมอ้อมกลางโลก
Warning, detecting hull.
เรียบร้อยจ้าเฮ้อ ตัว อ้าวอีกตัวพังแล้วเหรอ เออดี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  เดี๋ยวหุ่นไททันอีกตัวนึง
Warning, detecting hull damage.
แล้วก็ จัดการไอ้พวก ลูกกระจอกไปซะ เอ้ยยิงผิดโอ้โหยิงไม่ตาย
I
โอ้โหจะพังจะพังจะพัง
no militia, you're just a number to me.
จะพัง มาเด้เอาเด้ บึ้มไปเฮ้อเรียบร้อย Enemy Titan down ไปกันต่อข้างหน้า เราจะได้ปืนใหม่ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ เราจะตึงพื้นที่ตรงนี้ไปเองมาเลยปืนใหม่ 40 mm
This Titan weapon is of advanced design and may give us a tactical advantage.
นักบิน อาวุธของไททันนี่ ออกแบบได้ดี อาจจะเป็นประโยชน์กับเราในยุทธวิธี
Great. The new Titan weapon will be useful.
ก็ดีนะ
Agreed.
อาวุธใหม่ของ ไททันน่าจะมีประโยชน์
The IMC is well equipped with advanced Titan weaponry.
เห็นด้วย พวก IMC มีอาวุธไท
Most beneficial to our success.
ทันระดับสูงมากมาย ถ้าไม่ตายหน่อยยิง
Pilot, with the tome loadout, we
สับอาวุธ
can lock onto enemies and target them with direct enemies.
บล็อก เอาซะเอาซะ
This will be useful in direct combat.
เรียนรู้มันเกิดการเรียนรู้ เพราะว่าตายบ่อย มา เอ๊ะอ้อมซ้าย บล็อกไว้ก่อนแน่ๆบึ้มเข้าไป สะท้อน damage อยู่ในหมอก มันแหละมันไม่เห็นเรา <laughs> เอ๊ะ โอ้ยแม่งกลางโลก ไอ้พวกตัวตอดตายไปซะ โอ้
Excessive damage.
ว้าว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 จะพังไททันจะพัง
Warning.
เอ๊ะมันมองไม่เห็นโอ้โหแม่งกลางโลกไอ้ห่าเอ้ย
Enemy Titan down.
อ้าว enemy Titan down ตายไปหนึ่งตัว เอาเลย ไม่ไงสะท้อนกลับ ตัวอะไรกระสุนหมด
Excessive damage. Warning. Warning.
ตาย เรียบร้อยจ้า เอ๊ะเก็บตัวต่อข้างบน ต้องผ่านดิวะคลิปเนี้ย
Pilot, our path through this facility is blocked by a flow regulation gate.
นักบิน ประตู โรงงานมันถูกปิด
There should be a control interface nearby.
เราต้องหาแผงควบคุมที่อยู่ใกล้เคียงตรงนี้ไง ขึ้นไปเลยครับทางลัดนะฮะเฮ้ยขึ้น ไปขึ้นดิโอเค <laughs> เอาปืนพกมายิงเล่น ไม่มีประโยชน์
Maintenance override engaged.
เฮ้
Opening flow regulation gate.
I'm engaging hostile
รอประตูโรงงานเปิด
Toxic fumes
BT ไปรอแล้ว
Activating
เอาละเดี๋ยวเจอกันนะ BT
procedures.
แก ยาก ยากยากมาก
Pilot, I'm tracking your location.
นักบิน
Recommend you seek an exit.
ผมติดตามตำแหน่งของคุณอยู่แนะนำให้หาทางออก
Tracking me.
ติดตามฉันงั้นเหรอ
Pretty creepy, BT.
ฟังดูน่าขนลุกนะ BT
I have no wish to incite fear.
ผมไม่ต้องการให้คุณ กลัวไอ้ไม่ตาย
That is reserved for our enemies.
ความกลัวเอาไว้ใช้กับศัตรูแก เอาละเดี๋ยวเวลาเปลี่ยนปืน sniper มาเลย <laughs> แกมาดวลกันหน่อยดิ มาใครจะรอหัวใคร นี่ headshot เฮ้ย headshot ฟังให้ดี นี่คือใคร เราอยู่ที่นี่ IMC กับเพื่อนของฉัน มันจะต้องล้มเหลว ไม่เป็นไรพวก นี่คือทั้งหมด มันจะต้องดีแน่
Who was that?
มันเป็นใครเนี่ย
Accessing files.
ฝ่ายข้อมูล
Kane, a mercenary commonly affiliated with the Apex Predators,
มันคือใคร ทหาร รับจ้างสังกัด Apex Predator
a well-known narcotics user and supplier.
ผู้เสพ และผู้ค้ายาเสพติด สายหลอนนั่นเอง ยิงนัดที่หนึ่งเป็นการเตือนนัดที่สองก็เตือน นัดที่สามเข้าเป้าแม่งกว่าจะเข้าเป้าฮะ <laughs> เอ๊ะ ไม่ยากตรงเนี้ย เล็งให้ดีแล้วกัน ยิงไม่ต้องเตือน โอเคไม่ต้องเตือนอีกตัวหยดหยอด นั่นแหละเข้าหัวเหมือนมีฮาคิสังเกตยังไงงั้น ถึงกองทหารกองหนุนที่เหลืออยู่ในโรงงาน ข้าจะตามล่าเจ้าอีกไม่นานนักหรอก ยิงไง double kill ปาระเบิดเพลิง นั่นแหละดักไว้มันจะมีตัวโดดมาอ้าวฮะ เรียบร้อยโอ้โห มันต้องผ่านมันต้องผ่าน ตัวนึง อ่ะหลบอยู่มุมเสา เกือบตก
This is Raccoon 3, 9th Militia Fleet.
อะไร
We're held up in the
นี่แน่โอ้ยไม่โดนไอ้เหี้ยโอ้
Infantry.
เสียฟอร์ม
Pilot, I'm detecting friendly militia forces along your path.
โดน เอาสิ
They may need assistance.
อีกลำนึง ยิงทำไม ยิงติดราว นี่แม่นโอ้โห โอเคมีทหารกองหนุนหน่วยที่9ติดอยู่ในท่อระบายน้ำมาแล้วกำลังจะไปช่วย เอ้ยมีอะไรตรงท่อระบายน้ำ อ๋อนักบิน พันธมิตรของเราเอง เห็นหมวกเขาไหมหมวกแม่งโคตรเท่เลย ยิงเข้าไป อีกตัวมันจะคานมา มาเด้ เข้าหัว อีกตัว แม่นแม่นนั่นแหละสวย ตรงนี้แหละยาก เอ๊ะ ไอ้พวกหุ่นกระป๋อง มา ยิงเข้าไปโอ้ยโดน นี่2 เม็ดโดน นี่โอ้โหแม่ง ระเบิดเพลิงไป มาเลยมาเลย ฮะ นี่โอ้ยโดนไหมน่ะ ได้ นี่เข้าหัว เอ๊ะมาทำไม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 ใกล้เกินไปแล้ว โอ้ยแม่งตัวแตก ได้ นี่ไม่ต้องเตือนโอ้ยนัดนี้เตือน นี่ โอเคโดนลุม เรียบร้อยเดี๋ยวทหาร IMC น่าจะมีอยู่ข้างบนอ่ะนั่นไง ยิงแม่งเอ้ยเฮ้อเอาสิ มีกันเยอะใช่ไหมพวกมึงอะ เดี๋ยวต้องเจอหรอย เอาดิมันต้องผ่านอันนี้หลบทำไม เฮ้อ เอาละมุมอับไม่เห็น ไป ขึ้นไปเลย ปุ๊บพังตัว อยู่กันเพียบ headshot ไปดิ วิ่งวิ่งวิ่งหนีวิ่งหนีโอ้ยแสงสว่างแสงสว่าง นี่ double kill ขา โอ้ยแม่งโยกหลบโยกหลบทำเพื่อ เอาไหมเมื่อกี้เป็นการยิงเตือน นี่เนี่ยของจริงเฮ้อ เอ๊ะ หมดยัง เฮ้อขอบคุณที่ช่วย ไปสุดทางเลยเดี๋ยวเราจะตึงกำลังประตูเปิด ไอหุ่นกระป๋อง ยิงเตือนเขาอีก ไม่อุ้ยไม่หัว งงงงง งงอะดีงงอะดีแม่น ยิงเตือนอีกแล้ว ไม่ มาดิมันไม่รู้ไม่ โอ้โห มันแม่น ตายยัง โอ้ยังไม่ตาย โอเคตรงนี้มี3ตัว ไอ้ห่าเอ้ย โอเคไปต่อ ทางซ้ายมีของมีหมวกแต่ไม่รู้ไปเก็บยังไงช่างมัน นะฮะไปกันต่อ เอ๊ะ ปึ๊บ
I feel like we've been walking for days.
เหมือนฉันจะวิ่งอยู่ในโรงงานนี้หลายวันเลยนะเนี่ยอยากจะพักไหมเล่าก็อยากจะพักอยู่นะ
Yes.
เล่นหลายรอบไม่ผ่านสักที ทีมกระจองคุณยังดีอยู่ เราต้องรักษาภารกิจไม่หรือว่าจะให้พัก อะไรวะเนี่ยบีที แก เปลี่ยนปืนก่อน ขอลูกซองมา ไอ้ตรงนี้เราก็เคลียร์แม่งให้หมด ไม่งั้นเราจะลำบาก เอ๊ะ จุกอยู่แถวๆนี้แหละ ต้องผ่าน ไปไหนไปไหน เฮ้ยใครปาระเบิดเพลิงมาวะ เดี๋ยว อันนี้ กูต้องผ่าน อะไร เข้ามุม
Hazardous waste
มีไหม
now filtering.
เอาเฮ้อไม่มี
Testing facility, Dome 1.
ปกติมันต้องมีนี่หว่า ว้าว เอาไหม อะไร เฮ้ยระแวงวะ เดี๋ยวมันอยู่แถวนี้เปล่าวะ มันมีตัวเหลือบมาป่ะ โอเคตรงนี้ไม่มี โอเคตรงนี้ก็ไม่มี <laughs> โล่ง เห็นไหม เข้าหัวสิอย่างนี้ <laughs> มาดิ บนหาอะไร ไม่หมดแม็ก <laughs> รัวๆไป เอาชุดมาทิ้งตรงนี้บ่อยละ เอ๋นะ ผังตัวไปเลย อ้าว เอาตายหมดแล้วเหรอ อะไรกันวันนี้ เอ๊ะไม่เป็นไรงั้นก็รอครูดาว เดี๋ยวค่อยไปใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะ ต้องผ่านไปเลย เย้ได้พอดี
So I got word that there's some Vanguard class Titan
ปัง
and an SRS pilot taking out my IMC.
พัง ตัว ไม่รัวๆระเบิดเพลิงนั่นแหละอัดเข้าไป
Whoever you
เอาอีกดอก ยังไม่พอ มาดิ
I just hope you're better than the last one.
รอดมาได้ไงวะ เฮ้ยมันพีชีพไอ้ห่าเกือบ อันนี้แน่ๆเอาซะอีกหุ่นกระป๋องเรียบร้อย เอ๊ะหุ่นกระป๋องหมด ต่อไปก็ ไอ้พวกที่อยู่ข้างบน จ้ะ แน่เห็นหัวไวๆ เอาไงดี งั้นก็ไปทางซ้ายแล้วกัน ไม่ไร ฮึบ เอ๊ะเฮ้ย โผล่มาทำไม เอ๊ะรัวโอ้โห โอ้โหแม่งโคตรแม่น เอ๊ะเรียบร้อยเคลียร์เส้นทาง ใส่กระสุนให้พร้อม ไม่ได้เราต้องเตรียมพร้อมให้ เราต้องเตรียมพร้อมให้พร้อมพูดไงเนี่ย อันนี้เข้าหัวเอาซิ โอเคขอเติมกระสุนหน่อย เอ๊ะได้แล้ว เฮ้ยใครมาช่วยตรงนี้หน่อย โอ้ย โอเค เมื่อเข้ามาตรงนี้เราก็รอดแล้ว อุ้ยเกือบตายแล้วมึง
Exercise caution.
นักบินใช้ความระมัดระวังหน่อย
You can say that again.
Pilot,
พูดอีกทีสิ
exercise caution.
นักบินใช้ความระมัดระวังหน่อยเข้าใจไหม <laughs> แม่งโคตรเตือน เอาละ ไปขึ้นท่อชืบ ไปกำแพง ขึ้นท่อ มีหมวกอยู่ทางขวาไม่รู้เก็บยังไงช่างแม่ง
Pilot, our paths will intersect just up ahead.
นักบินเส้นทางของเราถูกตัด เส้นทางอยู่ข้างหน้านี่เอง
Missing me already?
I was not shooting at you.
คิดถึงฉันเลย หรือ
That would be in violation of Protocol 3.
ฉันยิงคุณไม่ได้ มันจะละเมิด
Never mind.
ภารกิจข้อที่3ไม่ เป็นไร
It's good to see you, buddy.
It is good to see you too, pilot.
ยินดีที่ได้พบนะ
The controls to deactivate the sludge flow are in the next chamber, marking your HUD.
คู่หู ยินดี เช่นกันนักบิน แผงควบคุมที่จะปิดการไหลของพวกตะกอนนี่อยู่ที่ห้องถัดไป ได้เลยตรงนี้ละแม่งโคตรยาก ปึ๊บ ผางตัว ระเบิดเพลิงไประเบิดเพลิงอีก เฮ้ยโอ้ยเยี่ยเยี่ยเยี่ยต่อหน้าต่อหน้า เอาชีวิตมาทิ้งตรงนี้ก็หลายรอบเหมือนกันตรงนี้ ยิงแม่งเดี๋ยวมันมี sniper อยู่ด้วยไง เอ๊ะผางตัว มึงยิงอะไรกูอยู่นี่ ไม่ไง แกตายเปล่าวะ โอเคน่าจะตาย เอาละเดี๋ยวเราไปทางขวาเลย มา เข้าตรงนี้เลยยาก ประตูเอ้ย ท่าไปไหน เอาดิโอ้ยแดงแดง แต่ยังไม่น้อง มันโผล่มากันเรื่อยๆอ้าวสไลด์ นั่นแหละ เข่าอ่อนไปสิโอ้โหลูกสองโอ้โหแดงแดงแดง โอ้ยจะถีบโอ้ยไม่ถึงจะโดนทีเดียวตายนะครับ ลงมานั่นนะ เปลี่ยนปืน ลูกซองระยะไกล โอเค หมดตรงนี้หมด แผงควบคุมอยู่ข้างหน้า
Deactivate the sludge flows
เราต้องปิดตะกอนพวกนี้เพื่อที่เราจะได้รวมกลุ่มกัน
on your HUD.
โอเค
Overriding pump filter system.
คราวนี้ก็หาที่ซ่อน
Shutdown initiated.
มีที่ซ่อน ลับสุดยอดอยู่ตรงนี้ เฮ้อ คราวนี้ละแม่งโคตรยากเลย ไอ้พวกทหาร IMC ไม่เท่าไหร่นะแต่ไอ้พวกเห็บ
Pump shutdown sequence at 20%.
หมานี่ดิ ปิดระบบได้ 20% แล้วโอเค มาแล้วไอ้พวกเห็บหมา มันมาแล้วปาระเบิดล่อมันรีบลงไปเลย
The sludge falls contain a high concentration of heavy metals.
สาร ตะกอน ที่ไหลลงมานี้มี
They are interfering with my targeting systems.
โลหะผสม มีความเข้มข้นสูง มันไปรบกวนการเล็งของ ผม
How hard can it be? Just shoot!
ก็ยิงมันสิจะเป็นอะไรไปเล่า
Blind firing into combat zone would be a violation of Protocol 3.
ถ้าผมยิงได้ มันจะเป็นการละเมิดกฎข้อที่3ออกจากวาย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  เดี๋ยวนักบินจะได้รับอันตรายโอเค เร็วๆมาแล้วไอ้พวกเห็บวาย ขึ้นที่เดิมขึ้นที่เดิมเร็วๆเร็วๆวิ่งอยู่ตรงนี้แหละ2 จุด มาดิจริงๆมาดิ มันมาแล้ว ระเบิดดักไว้เลยโอ้โห เกือบตายมึง
Shutdown sequence at 40%.
กูต้องผ่าน <laughs> แค่นี้เองเหรอว้ายเฮ้ยมาตอนไหน โอเคเฮ้ยเดี๋ยวกูแม่งปลามั่วแล้วกู ว้าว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  ใจเย็น เปลี่ยนที่ก็ได้วะ ไอ้ห่าเอ้ย ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่มีใครเห็น ได้ระเบิดมาลูกนึง ตอนนี้มีอยู่เอ้ยขึ้นดีตอนนี้มีอยู่2 ลูก เอ๊ะ อยู่ตรงนี้แหละ รอ ไอ้พวกเห็บหมามา <laughs> หากูให้ควักกันดี หากูไม่เจอหรอ แล้วกูก็ต้องผ่านด้วย <laughs> ไอ้เสียงมาแล้ว อุ้ยงอกมาเต็มเลย มาแล้วมันมาแล้วมันมากันแล้ว กูไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ขึ้นที่เดิมเฮ้ยขึ้น โอเค <laughs> แค่นี้แหละโอ้ยจุกไปจุกอุ้ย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  โอ้โหผ่านตัว กูไปแล้วโอ้โห อะไรกันวะเนี่ย เนี่ยมันยากตรงนี้ไม่มีระเบิดให้กูเลยโอเคยังได้มาอุ้ยได้มา4 ลูกเลยเว้ย เก๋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  เด้ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้แดกพี่หรอ หากันให้ควัก เฮ้อกูอยู่นี่ <laughs> กูต้องผ่าน กูต้องผ่านโดยที่ไม่ตาย เอาดิ เฮ้ยเสียง โอ้ยมากันเต็ม เฮ้ย ปาระเบิดล่อ
Pump shutdown sequence at 50%.
บึ้มมาดิ เออมึงเพิ่งผ่านไปแค่ 50% เองเหรอ ฮัลโหล นะฮะแอะกูเห็นกูว้ายโอ้โหเกือบตาย ไอ้เหี้ย เออขึ้นมา
Pump shutdown sequence at 80.
ตาย ไม่หมดไม่หมด โอ้ยแม่งโรยตัวลงมาอีก เนี่ยกูจะไม่ผ่านก็เพราะอย่างนี้จะตายก็เพราะอย่างนี้ กูไม่อยากเล่นใหม่นะโว้ยเอาระเบิดไปเด็ก <laughs> อะไรขึ้นไป มา
Pump shutdown sequence at 90%.
ไม่มา กูไปละ <laughs> เออ 90% แล้ว ไอ้ซุ่ม ขึ้น <laughs> เออ กูต้องรอด
Pump shutdown sequence complete.
โอเคประตูเปิดสักที เอาละ BT มัน
Visual contact re-established with pilot.
เรียบร้อยละ
Commencing supporting fire.
BT มันช่วยยิงละ
Danger close.
ทหารมันก็ไม่สนใจแล้วละ โอเค อันนี้ก็รอระบบพังตัว เฮ้ยกูตก แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย มันอยู่กันเยอะด้วยเดี๋ยวขึ้นใหม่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 ไม่เป็นไร เราขึ้นใหม่ได้ฮ่าระบบพังตัวพร้อม เราจะกระโดดไกลอ๋อติดไอ้เหี้ยแม่งไปเลยแล้วกัน โทษทีนะที่ใช้คำหยาบ มันไม่เห็น
I'm engaging hostile.
กูไปละ บีที วายตกโอ้โหเหี้ยกูตายวายเล่นใหม่ เล่นใหม่ วาย วาย โอ้ยไอ้เหี้ยคุณพระช่วยรอดมาได้ไงเนี่ย มันต้องให้ไต่กำแพงกูก็โง่ บีที ไอ้บีทีไปไหนฮัลโหล ว้าโอ้โหเหี้ยแม่งบอกกูจะขึ้นมึงได้
Pilot mode engaged.
ไปเร็วไพเรต โอ้ย เหี้ยรอ
Protocol 2. Uphold the mission.
ภารกิจที่ 2 รักษา
Our orders are to resume Special Operation 217.
ภารกิจ ตามคำสั่ง 217
Rendezvous with Major Anderson of the SRS.
นัดพบพันตรีแอนเดอร์สันแห่ง SRS เปลี่ยนปืนโอ้โหไอ้เหี้ย <laughs> มาไอ้ใคร มึงเป็นใครมึงมานี่เลย นั่นแหละ
You were not invited to Kane's party.
มึงไม่ได้ไปปาร์ตี้ของกู แล้
And that's why you're dead.
ว เพราะฉะนั้นมึงจะตายที่นี่
Well, another runaway hero.
ว้าว ฮีโร่อีกคนนี่หว่า
SRS Vanguard class Titan.
ไททันระดับแวนการ์ด
Now we're talking!
ว้าว ไม่ต้องพูดถึงมาลุยกันเลย มาดิกลางโล่
Started, scrub.
ไม่แน่นำวิถีไป ฮ่าฮ่ามึงแพ้ทางอาวุธนี้ ไม่ยิง โอเค มันมีไททันสมทบหนึ่งตัวมันแหละ เฮ้ยไม่โดน
Pilot, stay out of Kane's thermite residue.
นักบิน
It causes heavy damage.
อยู่ห่างจากไอ้ใครไว้ มันสร้างความเสียโอ้ยมันสร้างความเสียหายให้เราได้ดักมาก นะฮะเก็บแบตเตอรี่มานะฮะ
Walk away, scrub.
ยิงโอ้
Only a matter of time before I
อย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้มัน
out of that
เอ๊ะมาเลยนี่ไง ยิงเฮ้อ วาย
So going to enjoy
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้า
you, scrub.
อีกเม็ดนึง โอ้ยไม่โดน โอ้ยนั่นแหละ ยิง บึ้ม ไอ้นี่มีไททันดาว เอ๊ะมา โอเค ไซโวคอออนไลน์แต่กูมึงเดี๋ยว รอกูกลางโล่ให้ได้ก่อน ไม่เงี้ย
Damage. Warning.
เดี๋ยวได้โล่ละ เดี๋ยวจะตาย ไม่ยากไม่ยากถ้าใช้ปืนถูกถ้าใช้ปืนถูก นี่แน่โดนโอ้ โหโดนมาต่อยมาตั้งไกล มาได้โอ้ยแม่งตาย เอาไปสิเอาไปสิกูต้องผ่านกูต้องผ่าน มาดิไอ้ไข่ เอ้ยเอ้ยฐานไฟฉาย โอเค <laughs> ก่อนหนึ่งอีกก่อนหนึ่ง
We can keep fighting, but just know
save ตัวเองไว้ก่อน
let people die quickly.
เฮ้อมึงยั่วโมโหใครงั้นเหรอเดี๋ยวใครคนนี้จะปราบมึงเอง มึงก็มาดิวะ ทำเพ้ออะไรนักหนา ไอ้ขี้ยาเอ้ยมาเฮ้ยกลางโล ยิงอัดเข้าไป เฮ้ยกระสุนหมด
Okay, not bad.
ยิง
New challenge, Kane. You fires
เอาละ
Good.
ฮ่าไม้ตายกูได้แล้วเว้ย
Real good.
มาได้ กลางโล ยิงเข้าไปว้าวโอ้โหโดนต่อย
All day and all night. But you
ไอ้วางกับดัก
gotta sleep sometime.
ไม่ไอ้เข้าเป้า นั่นแหละเดี๋ยวยิง เฮ้ย ลองจากสิมึง โอ้
Afraid of dying.
จะตายจะตาย
Lot more than that,
มา
scrub.
มีไฟตามล่า ยังไม่พังอีก นั่นแหละ โอ้ยได้แล้วมา ยิง บึม เฮียกว่าจะปราบได้ วู้
Well done, pilot.
เยี่ยมมากไพ ลอต
Kai's helmet radio is still intact. We should retrieve it.
วิทยุตรงหมวกของไอ้ไข่มันน่าจะยังไม่พัง ล้วงข้อมูลมันกันเถอะ มานี่ไซ เฮ้ ใครเราต้องการกองกำลังเสริมในอุโมงค์ มาช่วยด้วย ไงแฮกข้อมูลมันซะ โอ้ยแม่งกว่าจะผ่านกูเล่นไปกี่รอบนี่เหรอ เอาขึ้นไปหมวกมึงอะ แม่ เกมมันจริงๆว่ะ ขึ้นได้ไหมเอาขึ้นไม่ได้สโลนนี่คือบิตจาก IMC เรากำลังจะปิดหีบของพร้อมส่งแล้ว รับทราบ เราจับกองกำลังเสริมของฝ่ายศัตรูได้ให้ทำไงดี สังหารมันซะ เลือดเย็นมาก ฉันกำลัง ไป
The ability to decrypt enemy communications has a strong history in warfare.
การ ถอดรหัสของ ศัตรู ระหว่างสงคราม
This will work to our advantage.
มันจะเป็นประโยชน์ต่อเรา
In order to survive, we must keep moving.
เพื่อความอยู่รอด เราจะต้องก้าวต่อไป โอเคแม่งจบโอ้ mission ที่3แม่งกูกว่าจะผ่านโอ้โห เล่นไปไม่รู้กี่รอบเอาล่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าโว้เย่เล่นจบแน่เกมนี้มัน